บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกลับมามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นกีรออาตีเล่มสามนะครับหน้าที่ 13 หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ยังคงต่อเนื่องนะครับเป็นการฝึกฝนต่อเนื่องมาจากหน้าที่ผ่านมา ก็จะเป็นการฝึกออกเสียงนะครับ ตัวพยัญชนะที่ใส่สระสุกูลนะครับ ซึ่งเราเรียนมาแล้วประมาณสามตัวนะครับก็คือตัวลามสุกูลตัวซีนสุกูลนะครับตัวชีนสุกูลนะครับมีทั้งหมดสามตัวนี้นะที่เรียนมาแล้วนะครับดังนั้นใครที่ ติดตามกีรออาตีนะครับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าเข้าใจในเรื่องของการผสมเสียงดังกล่าวนะครับก็ สามารถในการที่จะกดหยุดวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ลองฝึกในการออกเสียงนะครับอ่านด้วยตัวเองก่อนสักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมากดฟังเพื่อเช็คความถูกต้องนะครับคำไหนอ่านผิดนะครับก็ทำการอ่านใหม่ โอเคครับในในส่วนของผมนะครับผมก็จะทำการอ่านเหมือนเดิมนะครับก็คือคำละ สามครั้งอ่าคำขออภัยครับคำละสองครั้งนะครับ อ่าส่วนคำไหนนะครับถ้าเป็นคำที่อาจจะมีมากกว่าหนึ่งค่อนข้างจะมีหลายคำหน่อยนะครับที่เขา เขียนมาเนี่ยนะครับในในแต่ละชุดคำที่เขาให้มาเนี่ยตรงไหนที่มีหลายคำหน่อยผมอาจจะทำการอ่านแยกนะครับทีละคำก่อนแล้วก็ค่อยทำการรวมกัน นะครับ โอเคครับก็งั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกัน ฟิลยิสมี ฟิลยิสมี วะฮุวัลกอฮิรุ วะฮุวัลกอฮิรุ อะลัลฟุลกิ อะลัลฟุลกิ มินัลมุชริกีนะ มินัลมุชริกีนะ อิลมัลยะกีนิ อิลมัลยะกีนิ มุสตัสลิมูนะ มุสตัสลิมูนะ อัลมุชริกูนะ อัลมุชริกูนะ ฮุนาลิกัล วะลายะตุ ฮุนาลิกัลวะลายะตุ ตรงนี้หลายคำหน่อยนะครับก็ดูให้ดีนะครับฮุนาลิกัล วะลายะตุ อีกรอบแล้วกันนะครับฮุนาลิกัลวะลายะตุ วะฮุวัลวาฮิดุ วะฮุวัลวาฮิดุ อาฟะลาตัสมะอูนะ อาฟะลาตัสมะอูนะ ลิตุชริกะบี ลิตุชริกะบี ตรงนี้หลายคำหน่อยนะครับตรงนี้นะนะครับเป็น ตำแหน่งที่จะต้องอ่านสั้นนะครับติดต่อกันนิดนึง นะระวังระมัดระวังในการออกเสียงนะครับ ฟาอัส รีบีอิบาดี เดี๋ยวอ่านให้ต่อเนื่องนะครับฟาอัสรีบีอิบาดี ฟาอัสรีบีอิบาดี ลิลมุสริฟีนะ ลิลมุสริฟีนะ กุลลาตุสอาลูนะ กุลลาตุสอาลูนะ ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับในส่วนแบบฝึกอ่านข้างบนก็จบลงแล้วนะครับ ในส่วนแบบฝึกด้านล่างนะครับก็จะเป็นการกลับมาทบทวนนะครับชื่อพยัญชนะภาษาอาหรับนะครับดังนั้นเราลองระบุให้ถูกต้องนะครับว่าที่เขากำหนดมานะครับข้างล่างนั้นนะครับมีพยัญชนะที่ชื่อว่าอะไรบ้าง มาเริ่มมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ นูน กอฟ ซอด ไอน์ ซีน ลาม กาฟ มีม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ตรงนี้ก็มีจุดที่จะเน้นย้ำนิดนึงก็คือเวลาเราออกเสียงนะครับเรียกพยัญชนะภาษาอาหรับ ให้เราระมัดระวังก็คือให้ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ให้ออกเสียงว่ากอฟ สังเกตนะครับเสียงท้ายนะครับมีลมนะครับกอฟ อย่าออกเสียงว่ากอฟ อย่างนั้นผิดนะครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะเพราะว่าพยัญชนะภาษาอาหรับบางตัวนั้นเดี๋ยวเราจะมีมันจะมีกฎในการอ่านนะครับเป็นเป็นพยัญชนะเริ่มต้นในบางซูเราะห์นะครับงั้นเวลาเราออกเสียงตอนนี้นะครับพยายามออกพยายามเรียกชื่อนะครับให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับเราจะได้คุ้นชินนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็มันเช่นเดียวกันนะครับ ซอด ด้านหลังสังเกตนะครับมีเสียงสะท้อนนะครับซอด เราไม่ได้อ่านเพียงแค่ว่าซอด นะครับอย่างนั้นไม่เอานะครับมีเสียงสะท้อนข้างหลังซอด ตัวนี้เหมือนกันนะครับกาฟ สังเกตเสียงท้ายนะครับมีลมกาฟ พยายาม เรียกชื่อให้ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับเราจะได้คุ้นชินนะครับเวลาเข้าสู่เรื่องของตัวพยัญชนะนะครับที่เป็นตัวย่อนะครับของ การเริ่มต้นบางสูเราะห์นะครับเราจะได้เราจะได้ออกเสียงได้ถูกต้องนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้คงจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับในหน้าถัดไปยังคงเป็นการฝึกฝนนะครับต่อเนื่องเช่นเดียวกันจากกับหน้านี้นะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์